ความรักครับคนโสดเดือนนี้มีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจนะครับผ่านการทำงานหรือการงานเลี้ยงนะครับพบปะสังสรรค์บางทีก็ไปงานแต่งเพื่อนก็จะไปเจอนะครับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ต้องใช้เวลาในการพัฒนานะครับเพื่อที่เราจะเชื่อใจเขาได้มากน้อยแค่ไหนอย่ารีบร้อนจนเกินไปส่วนท่านไหนที่มีคู่แล้วนะครับความสัมพันธ์เดือนนี้อาจเกิดความเข้าใจผิดหรือความห่างเหินกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลามาให้กันสักเท่าไหร่คุณลองหมั่นแสดงความใส่ใจนะครับพูดคุยกันให้มากขึ้นนะครับ พากันไปเที่ยวไปพักผ่อนต่างอากาศบ้างนะครับแล้วจะดีขึ้นนะครับสิ่งที่ผมอยากให้คุณระวังเลยก็คือ อย่าให้ความเครียดนะครับจากงานหรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่กระทบกับความสัมพันธ์นะครับบางอย่างมันระบายกับคู่รักได้บางอย่างคุณดูด้วยว่าสามารถระบายได้หรือเปล่าพูดไปแล้วเขาเครียดหนักกว่าคุณอีกก็